ชา ออกมา นาย <laughs> หนู ดูสินะ เอาพวกคลุมผมแม่ไปใส่แล้วก็อาบน้ำเหรอ น้องอาบแล้วลูก อาบ 3-4 รอบแล้ววันนี้ ดู เปิดฝักบัวถึงแล้ว ปิด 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 ออกมาลูก ปิดค่ะ ปิดได้ไหม อ่ะ ออกมาค่ะลูก อ่ะ เก็บให้แม่จ๋าด้วยนะ ยังไม่เลิก ยังไม่เลิก ณชาขา มานอนค่ะลูก เดี๋ยวลื่นล้มลื่นนะคะลูก มาลูกจ๋า หลุดแล้วนะ ผมหลุดแล้วลูก อ้อย มันแรงแล้วนะ เปียกอีกแล้ว เปียกอีกแล้ว พ่อ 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 พ่อมาดูอะไรเนี่ย
เฮ้ย เขาปิดประตูห้องน้ำแต่ว่า
เขาเปิดเอง แล้วก็
แล้วเปียกอีกแล้ว
แล้วก็เปียกอีกแล้ว
อะไรอ่ะ โอ้ย